สวัสดีค่ะ หนูชื่ออแมนด้านะคะ ชื่อธัญญานันท์ค่ะ ค่ะมห้าค่ะนี่มสองค่ะ ค่ะเด็กทั้งสองคน โชว์อะไรดี อันนี้เดี๋ยวเขาจะเข้าเข้า Google Meet คุยกับเด็กๆที่ที่โรงเรียน
เวลาเด็กๆเรียนหนังสือค่ะคุณครูจะพูดภาษาไทยใช่ป่ะคะแล้วก็ภาษามือด้วยเด็กมันก็จะมีซับค่ะเป็นคล้ายๆซับไตเติลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆภาษามือเป็นภาษารวบคำเรื่องการใช้ภาษาของเด็กก็จะดีขึ้นเวลามีซับไตเติลตรงนี้ส่วนเรื่องอย่างนึงก็คือพอมีเทคโนโลยี
กระทั่งถึงช่วงเย็นเลยนะก็ติดตามชมกันไปได้ตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสำคัญของน้องๆหนูๆทั้งประเทศนะพวกเราก็จะได้ร่วมกันนะคะให้ของขวัญเด็กๆนะในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะซึ่งในงานของเรานะพิธีกรสามท่านวันนี้นะดิฉันเองอรอุมาเกษตรพืชผลนะนะคะ
ครับและผมเจครับ
สวัสดีค่ะซีนภัทรากรค่ะ
นะคะเราทั้งสามคนก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงพิธีเปิดวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็
เข้าสู่งานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการซึ่งจัดโดยกระทรวงศึกษาธิการพิธีกรในวันนี้ครับผมเจรัตนภักตระกูลครับ
สวัสดีค่ะซีนภัทรากร
ผลนะคะเราทั้งสามคนนะรับหน้าที่เป็นพี่แล้วกันวันนี้วันเด็ก <laughs> นะเอาละค่ะในช่วงแรกนี้นะต้องเรียนท่านนายกท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านผู้เกียรติทุกทุกท่านนะคะ
เทคโนโลยี
ยุคนี้แล้วไม่ได้นะต้องมานะเทคโนโลยีเราก็ทำแอปขึ้นมานะเพื่อที่จะบอกกระเป๋านักเรียนก็กระเป๋างานวันเด็กเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่า มีของแจกมากมายเลยใช่
ไปเอาของขวัญด้วย
ใช่
ไหมคะ
ค่ะนอกเหนือจากที่กรุงเทพมหานครแล้วนะไปดูต่างจังหวัดกัน
นะคะ แบบนี้ไปเที่ยวคือเย็นสบายเลยด้วยค่ะ
ตอนนี้ที่เชียงใหม่อากาศดีมากนะครับเหมาะสมสำหรับการจัดงานวันเด็กในวันนี้ <laughs> แล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมกันตลอด
รีบไปกันเถอะ ครูคงรอพวกเราที่ห้องซ้อมแล้วล่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นพวกหนูขอตัวไปซ้อมเต้นกันก่อนนะคะ พวกผมจะทำให้เต็มที่นะครับ พวกเราจะเอาแชมป์โลกกลับมาให้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่างให้เป็นประโยชน์ ขอบใจพวกเรามากนะ และดีใจที่ยังไม่ลืมภัย มีความรับผิดชอบ และเป็นคนดีของสังคม เราอยากให้ลูกเรียนดี และมีความสุข แค่นี้ก็เป็นความภูมิใจ
Sitting over here staring in your face with a lust in my eyes. Sure, I don't give a damn, and I don't know that I have been coming over in my fantasy. Never was you leaving me, don't even realize that I'm on you. But do you think that is but you wanna let your mind free and run free?
ของล็อกดีนะครับ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ขอบคุณค่ะ
และคำขวัญวันเด็กประจำปี
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ในนามของกระทรวงศึกษาธิการและคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองห้าหกแปด ที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองห้าหกแปด ในวันนี้ การจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยกระทรวงศึกษาธิการได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลัก ร่วมกับทุกส่วนราชการและหน่วยทั้งหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภาคทั่วประเทศณกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวคิดเรียนดีมีความสุข Smart Kids Happy Future The
อ้าวนะฮะคนแรกสุดได้รับอะไรครับพี่ปั๊บ
โอ้
จิก
จักรยานอ๋อจักรยาน
จักร จักรยานใช่ครับ
ถูกใจน้องแน่ๆเลยค่ะ สีน่ารัก
เอายิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยทำไงครับได้จักรยานไปเลยครับ
อ่า
โอ้โห
<laughs> ใจเย็นๆอ่าตุ๊กตาหมีค่ะยิ้มห
ตุ๊กตาหมีค่ะ
ตัว
วานค่ะอ่า
ตัวใหญ่กว่าน้องอีกนะฮะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
นะคะ อ๋อดีใจด้วยนะคะอ่าลูกสาวลูกสาวนี่
โอ้โหสีเข้ากับโบเลยนะคะ
ยิ้มหวานค่ะ
แล้วก็เด็กผู้ชายได้เลยครับเด็กผู้ชาย
น่ารัก
นี่เลยนี่เลย
ได้เลยฮะ
ฟุตบอลอยู่แล้วค่ะ
ยิ้มหวานครับยิ้มหวานให้กล้องหน่อยครับอ่า ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ให้กับตัวแทนเด็กที่มาจากทั่วประเทศเลยนะครับทั้งสิบลิงโถ
สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะคะท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะแล้วก็ ทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองเด็กๆน้องๆที่รักทุกท่านค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกของดิฉันนะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานวันเด็กนะคะก็ที่กระทรวงศึกษานี่ก็แน่นอนเป็นครั้งแรกเป็นเป็นหมายแรกเลยนะคะที่มาก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะคะท่านรัฐมนตรีเตรียมงานไว้ดีมากเลยแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ได้เห็นน้องๆมาแสดงตอนแรกเป็น เด็กตัวเล็กๆเป็นแสดงเกี่ยวกับอาชีพนะคะก็รู้สึกว่าน่ารักมากน้องเก่งมากนะคะจำบทได้แล้วก็สามารถพูดได้นะคะแล้วก็แต่งตัวเป็นอาชีพวัยจิ๋วนะคะเป็นไซส์มาแบบจิ๋วก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเป็นการเริ่มวันเด็กที่สดชื่นสดใสนะคะแล้วก็ต่อด้วยน้องๆกลุ่มเต้นร็อกดีนะคะว่า พูดจริงๆว่าเมื่อกี้เนี่ยประทับใจมากจน เขาเรียกว่าตาโตเลยนะคะตาโตค้างเลยว่าโอ้โห น้องๆเก่งมากจริงๆเพราะว่าพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ลีลาการเต้นลายการเต้นนี่คือเป็นอะไรที่จริงจังซีเรียสแล้วรู้เลยว่าต้องผ่านทั้งการฝึกฝนความชอบความตั้งใจความสามัคคีเป็นหมู่คณะต้องอาศัยทุกๆอย่างในการที่จะผลิตโชว์ออกมาได้ดีแล้วก็น่าประทับใจอย่างนี้นะคะก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอสนับสนุนให้น้องๆนะคะไปทางด้านนี้ต่ออย่างต่อเนื่องเพราะนี่ก็คือมันไม่ใช่การที่ว่าเราซ้อมวันสองวันแล้วได้โอ้โหน้องๆคงต้องซ้อมเป็นเดือนเป็นปีนะคะที่จะออกมาแล้วก็ชิงแชมป์โลกได้ขนาดนี้นำชื่อเสียงกลับมาให้กับประเทศได้มากขนาดนี้นะคะก็ขอชื่นชมจากใจจริงค่ะ แน่นอนว่าในนี้นะคะมีครอบครัวมีพ่อแม่มีพี่น้องมีลูกอยู่ในนี้นะคะจะบอกว่า เราเนี่ยเปิดโอกาสให้เด็กๆสมัยใหม่เนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองโดยมีผู้ใหญ่ค่ะคอยอยู่ข้างๆคอยแนะนำคอยบอกเล่าประสบการณ์ที่ผู้ใหญ่เจอมาเพื่อให้เด็กๆมีความรู้มีข้อมูลที่มากพอพร้อมที่จะตัดสินใจได้ทำไม คำขวัญปีนี้ถึงต้องพูดว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ทุกโอกาสคือการเรียนรู้เราสามารถเรียนรู้ได้กับคนทุกรุ่นทุกวัยค่ะไม่จำเป็นว่าผู้ใหญ่โตแล้วไม่ต้องเรียนรู้ไม่จำเป็นค่ะหรือว่าเด็กๆเรียนรู้แค่กับเพื่อน ไม่ต้องสนใจคนอื่นไม่จริงค่ะทุกโอกาสทุกคนทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ คุณตาอายุเจ็ดสิบกว่าก็สามารถเรียนรู้จากหลานอายุ หกเจ็ด ขวบได้โลกของเขาต่างกันประสบการณ์ของเขาต่างกันแต่เมื่อทุกๆคนหันหน้าเข้าหากันเปิดใจพร้อมเรียนรู้พร้อมรับฟังซึ่งกันและกันนั่นแหละคือโอกาสแห่งการเรียนรู้นี่คือที่มาของคำขวัญวันเด็กในปีนี้ค่ะและแน่นอนก็อยากให้น้องๆได้รู้ว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ววันนี้เทคโนโลยีเข้ามามากมายสมัยรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ก็ไม่เหมือนรุ่นน้องในปัจจุบันแล้วมันก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่ ทุกๆคนต้องพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับโลกเข้ากับยุคเข้ากับสมัยให้เรารู้คุณค่าของตัวเราไว้แล้วพร้อมที่จะปรับตัวสู่อนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะในโอกาสวันเด็กปีนี้นะคะดิฉันต้องขอให้น้องๆทุกคนนะคะได้มีโอกาสในการเรียนรู้เยอะๆวันนี้กระทรวงศึกษาก็ สร้างสิ่ง น่าเรียนรู้ไว้รอบตัวเราสร้างความสนุกด้วยได้เรียนรู้ไปด้วยพร้อมกันก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงศึกษามากนะคะแล้วก็วันนี้ก็เรียนรู้ให้เต็มที่แล้วขอให้น้องทุกคนมีอนาคตที่สดใสนะคะแล้วก็เป็นทุกที่ของน้องๆทุกวันของน้องๆเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้แล้วก็ได้มีอนาคตที่เราเลือกเองอย่างถูกต้องเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรี
เราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ เริ่มจาก ห้า
ห้า
สี
สี่่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่งกดเลยค่ะ
หนึ่ง กดเลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
และสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้นะ
แล้วก็น้องๆทีมบล็อกดีนะครับที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยก็จะถ่ายรูปกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการท่านรัฐมนตรีช่วยท่านผู้บริหารของกระทรวงนะครับที่ให้การสนับสนุนสำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีนี้
รางวัลเยอะมากค่ะ มากกว่า หนึ่งแสนชิ้นเลยค่ะวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าน้องๆมางานในวันนี้ไม่พลาดต้องได้ของรางวัลกลับบ้าน แต่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วได้กลับมางานวันเด็กก็รู้สึกอย่างหนึ่งแต่ก็ยังรู้สึกว่า
ประมาณพันห้าร้อยแล้วที่ทำเนียบอีกห้าพันชิ้นครับ พอดีท่านประธานสุประชัยเจรวนนท์ท่านก็ฝากมารวมกิจกรรมด้วย ขออนุญาต
ได้ครับเชิญเลยครับ นายกด้านหน้าครับ ครับครับครับ ขอบคุณครับพูดต่อไปเลยครับถอยอีกถอยอีก
ครับในเวทีกลางตรงนี้นะครับยังไม่จบฮะเพราะเดี๋ยวหลังจากที่
ถอยแล้วขวาแล้วขวาขวาครับขวาครับขวาเลย
ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเริ่มต้น
ตามไปเลยตามไปเลย พี่ยาวเลยครับพี่ยาวเลย
กิจกรรมการแสดงจากศิลปิน
นะครับมีกล้องอยู่นะครับ
การคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับท่านยศพลเวนุโกเซนะครับท่านก็ได้จัดกิจกรรมนะครับที่อยู่ในโซนของทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับเป็นโซนทั้งหมดห้าบ้านนะครับซึ่งเราจะมีบ้านเด็กเกษตร เราจะเป็นบ้านถ่ายภาพนะครับรวมถึงการให้นะครับอาหารแกะนะครับและมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับสำหรับในส่วนของโซนเด็กเกษตรนะครับจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีราชบุรีนะครับโดยท่านผอ.ประสงค์นะครับและถัดมา นะครับณขณะนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็เดินแวะเยี่ยมชม แล้วก็มอบถ่ายรูปให้กับน้องๆของเรานะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้